สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาเสริมแต่งความรู้ในฤดูหนาวนิดหน่อยนะครับ ก็คือระยะข้าวแต่งตัวนะครับ เตรียมตั้งท้อง ก็วันนี้เราจะมีเรื่องดีๆมาบอกเล่านะครับ อีกหนึ่งเรื่อง เป็นเกี่ยวกับ ข้าวในฤดูหนาว เกี่ยวกับโรคหนึ่งโรคนะครับ ท่านเห็นลักษณะใบข้าวที่ท่านเห็นดังภาพตรงนี้อยู่ไหมครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าลักษณะดังกล่าวที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่โรคนะครับ อย่าเพิ่งไป ตกอกตกใจนะครับ หรือว่าแบบ ตีเรื่องที่มันผิดนะครับ อย่างเนี้ย บางคนก็จะมองว่าเป็นโรคขอบใบแห้ง นะครับ โรคขอบใบแห้ง นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าโรคตัวนี้ไม่ใช่โรคขอบใบแห้งนะครับ เพราะว่าถ้าโรคขอบใบแห้ง มันจะไม่เป็น จุดๆนะครับ ถ้าเป็นโรคใบ ขอบใบแห้งเนี่ยมันจะเป็นทั่วนานะครับ มันจะไม่ได้เป็นแค่จุดใดจุดหนึ่ง หรือโดยเฉพาะใต้ร่มไม้ ใต้ลุ่มไม้ หรือว่า จุดที่ลมพัด หรือว่าจุดทางลม ผมต้องบอกก่อนว่าโรคนี้ มันไม่ใช่โรคมันเกิดจากหนึ่งลมนะครับสอง ฤดูหนาวเนี่ยลมมันจะแรงมักจะเกิดโรคนี้ใต้ร่มไม้ นะครับ ฉะนั้น มันไม่ใช่โรคมันเกิดจากธรรมชาติ นะครับ ถ้าเป็นโรคมันจะลามนะครับ มันจะไม่ได้มาเป็นแค่ใต้ร่มไม้แบบนี้นะครับ และ สังเกตได้ว่าลักษณะที่ว่ามันเกิดขึ้นตรงนี้ได้ เพราะว่าหนึ่ง ข้าวใต้ร่มไม้มักจะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ หนึ่งเรื่องสองใบข้าวอ่อน ทำให้เกิดสภาวะ ลมพัดมาโดนใบข้าว เป็นใบที่อ่อนแอเพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มไม้นะครับ ค่ายูเรียหรือค่าไนโตรเจนที่ได้จากใบไม้น่ะเยอะ ทำให้ลมมาพัดปุ๊บใบข้าวมันอ่อน มันก็โดนลม นะครับ ตีกันระหว่างใบข้าว ความชื้นในปลายใบข้าวมันก็จะสูญเสียได้เร็วทำให้มันเกิดขอบใบแห้ง นะครับ หรือว่าใบมันแห้งลง แต่ อย่าไปตกใจนะครับโรคนี้ไม่ใช่โรค ที่เกิดขึ้นแบบ ธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นแบบว่าเราฉีดยาหรือว่ามันเกิดขึ้นจากโรคแต่มันเกิดขึ้นจาก มันอยู่ในแนวทางลมนะครับ หรืออยู่ในช่องลม เกิดจากใต้ร่มไม้นะครับ หรือว่าการที่เราใช้สารเคมี ฉีดรักษาเนี่ยจะบอกก่อนว่าถ้าเราไม่ดูดีๆ หรือว่าไม่เข้าใจมันจริงๆ เราไปฉีดสารเคมีใส่ มันจะกลายเป็นทำลายใบข้าวแทนนะครับฉะนั้น แนะนำว่าให้ฉีดตามกำหนดเวลานะครับเช่นฉีดทุก7 ถึง 10 วันก็คือ7 ถึง 10 วัน ถ้าฉีดแล้ว7 วันเผอิญว่า ยังไม่ถึงกำหนดก็ไม่ต้องไปฉีดนะครับปล่อยไปตามปกติทำอะไรตามรอบตามเวลาของมันนะครับอย่าไปโฟกัส ว่าจะต้องฉีดรักษามันเพราะว่าถึงคุณรักษาให้ตายมันก็ไม่หายหรอกครับโรคเนี้ยเพราะว่ามันเป็นไปแล้วมันจะไม่มีทางหายครับโรคเนี้ย แต่ผมให้คุณมองที่ใบหลักมันนะครับก็คือใบสองใบแรกนะครับสองใบแรกที่โผล่ขึ้นมาจากยอดนั่นแหละครับคุณควรโฟกัสตรงนั้น ถ้าคุณไปโฟกัสตรงที่ขอบใบแห้งเนี่ยผมถามก่อนว่าคุณจะรักษามันได้ยังไงผมถามก่อนมันรักษาไม่ได้มันเป็นแล้วมันพังแล้วเหมือนโรค ใบยุบอะครับ ต้องบอกก่อนว่า มันเกิดจาก1ร่มไม้นะครับ2ร่มไม้มีไนโตรเจนนะครับใบอ่อนสูญเสียความชื้นได้ง่าย3มักเกิดในช่องทางลมหรือว่าทางลมและ4ข้อสุดท้ายก็คือเกิดจากสารเคมีที่เราฉีด เข้มข้นหรือว่าจี้หรือว่าฉีดบ่อยเกินไป นะครับต้องบอกตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูโรคต่อไป นะครับ อันนี้คือโรค ขอบใบแห้งนะครับแต่เกิดจากธรรมชาติไม่ได้เกิดจาก ยาหรือว่าเกิดจากสารเคมีที่เราฉีดป่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปเป็นโรคกาบใบเหลืองหรือว่ากาบใบส้มนี่นะครับ อันนี้นะครับเรียกโรคกาบใบเหลืองหรือว่ากาบใบส้ม เราจะดูยังไงว่าโรคกาบใบเหลืองคุณเห็นลักษณะไหมครับ ลักษณะใบข้าวเนี่ยมันจะเป็นจุดๆนะครับนี่ ลักษณะใบข้าวจะเป็นจุดๆเป็นด่างๆเนี่ยนะครับคุณดูสังเกตดูนะครับเนี่ยมันจะเป็น ใบข้าวมันจะมีสีเหลืองสีเขียว ฉะนั้นคุณควรโฟกัสที่ใบไหน ควรโฟกัสที่ใบเขียว ถ้าคุณไปโฟกัสที่ใบเหลือง ฉะนั้นนาคุณมันต้องเหลืองทั้งนา ไม่ใช่เหลืองสลับเขียว นะครับ อธิบายยังไงอย่างเช่น ต้นนี้นะครับนี่ต้นนี้ เป็นกาบใบเหลืองท่านเห็นไหมครับนี่โรคกาบใบเหลือง นะครับ แล้วคุณดูนี่นะครับคุณดูยอดที่โผล่ขึ้นมาใหม่ ครับนี่นะครับ ยอดที่โผล่ขึ้นมาใหม่มันเขียวเห็นไหมครับนี่ ใบสะอาดเห็นไหมเขียวเห็นไหมครับเขียวมันจะเขียวใบกลางนะครับสองใบเนี่ยมันจะเขียวคุณดูนะครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับ สองใบยอดอ่ะมันจะเขียวและไอ้กาบ ใบข้างสองใบเนี่ยมันจะเหลืองนี่แหละครับ มันเป็นการสลัดนะครับหรือว่าทิ้งใบละใบได้เร็วในช่วงฤดูหนาว อันนี้เรียกว่าโรคขอบใบเหลือง นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเขาเรียกว่ากาบใบเหลืองอะ ไอ้ที่ว่าต้นมันจะเหลืองแจ้ไม่กินปุ๋ยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยใช้แมนโคเซปนะครับถ้ามันเป็นหมดนานะไม่ใช่ว่าเป็นเขียวๆเหลืองๆไม่ใช่นะมันต้องเหลืองหมดนานะครับ ก็คือกาบใบเนี่ยเหลืองหมดนา นะครับเนี่ยเหลืองแบบเนี้ยที่คุณเห็นเนี่ยเหลืองปะปลายแบบเนี้ยแต่มันเหลืองหมดนาเลยอันนั้นน่ะแนะนำว่ามีอยู่2ตัวยาแนะนำให้ใช้ มีแมนโคเซป นะครับ1ตัวหรือว่าจะเลือกใช้โพพิเนปอีก1ตัวนะครับ ส่วนไอ้โรคตัวเมื่อกี้ที่พูดไปตั้งแต่ต้นคลิป อันนั้นมีอยู่3ตัวที่แนะนำให้ฉีดนะครับก็มีแบ็คทอนนะครับ ไทแบ็ค ไทแบ็คคืออะไรก็ซิงค์ไทอะโซนนั่นแหละครับเรียกไทแบ็ค แบ็คทอนกับซิงค์ไทอะโซนหรือว่าไทแบ็คนั่นแหละครับมีแค่2ตัว อ่ะส่วนอีกตัวหนึ่ง ไอ้นี่มันจะเป็นกาบใบเหลืองครับผมไม่มีรูปให้ดูเนาะ ก็คือข้าวมันจะเหลืองหมดเลยแล้วก่อนจะเหลืองปุ๊บเนี่ย มันจะต้องมีลักษณะลายขาว หรือว่าเพี้ยขาว นะครับเพี้ยลายขาวเพี้ยหวีขาวอ่ะนั่นแหละครับ ตรงนี้ผมไม่มีรูปให้ท่านดูนะครับถ้ามีรูปจะบอกเนาะแต่ผมไม่มีรูปให้ท่านดูผมก็เลยหาภาพอธิบายให้ท่านฟังไม่ได้นะครับ ฉะนั้นอธิบายตามที่ผมอธิบายให้ฟังแล้วกันว่า ไอ้โรค ใบส้ม ที่ต้องฉีดคาซูก้าไมซิน นะครับ เข้าไปเพื่อแก้เรื่องไวรัสนะครับไอ้พวกนี้มันเป็นไวรัสนะครับมันไม่ใช่เป็นโรคอะไรมันเกิดจากไรเกิดจาก เพี้ยปากดูดชนิดหนึ่งนะครับที่มาดูดแล้วก็ทิ้งไวรัสไว้นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับเพี้ย คือเพี้ยจักจั่นหลังขาว เพี้ยจักจั่นหลังส้มแล้วก็มีลายจุดนะครับแล้วก็ลายขาว นะครับไม่ใช่เพี้ยกระโดดนะเป็นเพี้ยลายขาวไอ้ตัวสีขาวๆกระโดดไปมาเมื่อท่านลูบใบข้าวท่านจะเห็นว่ามันกระโดดไปมาได้ นะครับ ฉะนั้น ไอ้ตรงนี้เราต้องฉีดคาซูก้าไมซินนะครับบวกกับ ไทมีโทซีนนะครับถ้าเราเจอการระบาดตรงนี้ อันนี้ก็เป็น วิธีการเช็ควิธีการดูนะครับของเรื่องแต่ละโรคเนาะเพราะว่ามีพี่หลายท่านอยากให้ผมอธิบายให้พวกท่านฟัง นะครับผมก็จะอธิบายได้ประมาณนี้นะครับ ก็ฉะนั้น ฤดูหนาวเนี่ยข้าวเหลืองแบบนี้เป็นเรื่องปกติแต่เดี๋ยวเมื่อเขาสลัดใบกินอาหารได้ปกติปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะสลัดกลับมาเขียวเองฉะนั้น ถ้าเราฉีดยาแบบบ่อยเกินไปหรือว่าฉีดยาโดยที่เราไม่ให้เวลาพักของสารเคมีไปโดนใบข้าวเลยเนี่ย ข้าวท่านอาจจะ มีโอกาสใบเนี่ยเสีย นะครับหรือว่าใบเนี่ยพังได้นะครับค่อนข้างจะได้รับสารเคมีที่มากจนเกินไป ฉะนั้น ใช้สารเคมีตามระยะเวลาที่กำหนดจะดีที่สุดนะครับคือไม่มากไม่น้อยเกินไป นะครับก็คือเว้นระยะห่าง 7-10 วัน ส่วนมีคนถามคำถามต่อไปว่า พี่ครับข้าวมันงามไม่เท่ากันนะครับแล้วก็มีอาการ เขียวหรือว่าออกรวงไม่เท่ากันอย่างเช่น ตรงนี้เขียวงาม ตรงนี้แจ้แคะกันถามว่ามันจะออกรวงพร้อมกันไหมสองแปลงนี้ไม่พร้อมครับ แปลงนี้จะออกรวงก่อนแน่นอนเพราะว่าข้าวมีราก นะครับมีการเดินอาหารมีการหาอาหารมีการสังเคราะห์แสงมีการกินปุ๋ยกิน พวกทางใบได้ดีกว่าทางนี้ แล้วท่านคิดว่าเกิดจากอะไรเกิดจากดินไงครับ ดินฝั่งนี้เป็นดินทรายแท้นะครับดินทรายไม่มีเหนียวเลยครับทรายล้วนๆส่วนฝั่งนี้ เป็นดินร่วนเหนียว การกินค่าอาหารก็จะแตกต่างกันการซึมซับการได้แลกธาตุอาหารจาก การบำรุงดินแตกต่างกัน ฉะนั้นแปลงฝั่งนี้ก็ปลูกหญ้าเหมือนกันแปลงฝั่งนี้ก็ปลูกหญ้าเหมือนกันพักการทำนาเหมือนกันแต่แปลงนี้จะแจ้กว่าแปลงนี้จะงามกว่าเกิดจากดินทรายดินทรายมีการเซฟตัวหรือว่าแน่นตัวได้ไวกว่าดินที่เป็นร่วนเหนียว นะครับ นี่ก็คือข้อแตกต่างฉะนั้นวิธีแก้ของผมนะครับ แปลงนี้ฉีดปุ๋ยทางใบใส่ปุ๋ยทางดิน แปลงนี้ฉีดปุ๋ยทางใบใส่ปุ๋ยทางดินและเกิดสภาวะ ให้ทุกท่านเดินมาดูอย่างนี้ ดูต้นข้าวครับ ต้นข้าวลักษณะเป็นต้นที่ เป็นแบบนี้นะครับเริ่มแบนเริ่มแตกกอนะครับดูเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าต้นข้าวเริ่มกลมแล้วฝั่งนี้เริ่มกลมสมมุตินะครับฝั่งนี้เริ่มกลม คุณมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ต้นข้าวกลมเหมือนกันไหม ถ้าสมมุติว่ามันกลมไม่เหมือนกัน ฝั่งนี้ยังแบนอยู่แต่ฝั่งนี้ยังกลมอยู่ ผมแนะนำนะครับ ซื้อ 2100 นะครับเพียวๆเลยตัวเดียวซื้อ 2100 มาหว่านเฉพาะแปลงนี้แปลงเดียว อย่างแปลงนี้3ไร่นะครับ3ไร่ก็แนะนำว่าให้หว่าน2ลูกครับ 2100 2ลูกใน3ไร่นะครับหว่านเหลือไม่เป็นไรนะครับหว่านให้ทั่ว ทั่วเสร็จปุ๊บอีแถบนี้งามไม่ต้องหว่านครับ แถบนี้ปล่อยไปตามปกติเพราะว่าเราต้องการให้อีแปลงแจ้เราเนี่ยมันได้รับไนโตรเจนเพื่อจะได้เขียวแล้วก็ตามไอ้ปังนี้ทัน แต่ถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยมันจะออกรวงไม่พร้อมกัน อันนี้เป็นเทคนิคการสังเกตนะครับ คือการที่ ข้าวเนี่ยไม่สามารถที่จะสะสมอาหารหรือว่าเก็บอาหารได้เท่าเทียมกันในเมื่อมันอยู่แปลงใกล้กันเนี่ยมันเกิดจากดินทรายครับ มันไม่ได้เกิดจากดินร่วนดินเหนียวดินอะไรนะมันเกิดจากดินทรายดินทรายเนี่ยมันดูดซับธาตุอาหารได้เร็ว เขียวเร็วงามเร็วแต่มันก็หมดค่าหรือว่าสูญเสียค่าตัวไนโตรเจนได้เร็วทำให้ข้าวเนี่ยมีอาการ เหลืองไว เหลืองไวในที่นี้ก็คือการสังเคราะห์แสงที่ไม่ดี สู้กับไอ้พวกดินเหนียวนะครับ สู้ไอ้พวกดินเหนียวร่วนไม่ได้ ไอ้พวกนี้ สตาร์ทช้าครับ สตาร์ทช้าคือยังไง ไอ้แปลงนี้เราใส่ปุ๋ยไปมันจะเขียวช้า ไอ้แปลงดินทรายใส่ปุ๋ยไปมันจะเขียวเร็ว แต่เขียวเร็วหมดเร็ว เขียวช้าหมดช้า เห็นไหมครับ ฉะนั้นไอ้นี่ก็จะงามไปเรื่อยๆ งามไปจนกว่าเขาจะเริ่มออกรวง ส่วนไอ้นี่หยุดแล้วครับ งามไปได้ช่วงระยะ 5-6 วันหยุดแล้ว ถามว่าหยุดปุ๊บธาตุอาหารที่เราใส่เกินไปมันตกค้างมันก็จะตกค้างอยู่ในดิน แต่มันขาดยูเรียในตัวนำพาเพื่อสังเคราะห์แสงไงครับ ฉะนั้นผมถึงได้บอกให้เอา 2100 มาพรมเฉพาะอีกตรงที่แจ้ๆก็ได้ ถ้าคุณแบบว่างบไม่มีอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องพรมทั่ว พรมเฉพาะแจ้ๆเหลืองๆนะครับ ส่วนแปลงไหนที่มันเขียวสมบูรณ์ดีแบบเนี้ย ไม่จำเป็นต้องพรมไม่จำเป็นต้องใส่ เพราะว่าใส่ไปยิ่งพาให้มันออกรวงเร็ว ไอ้ฝั่งนี้ยิ่งไม่ทันใหญ่เลยครับ เนี่ยวิธีแก้ ส่วนถ้าคนไหนรับได้ไม่มีปัญหาก็ฉีดทางใบเอาก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็แก้ได้เหมือนกัน นะครับ ก็ต้องเข้าใจตรงนี้วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณ ผู้รับฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ